จ้ะมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็สิมาขุดมันจ้ะนี่ มันเน้นปลูกเอาแนวมันจ้ะนี่บ่ได้ขุดพอเทีย ตาแต่ยากเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำจ้ะ หัวบอ ชูนหมด เฮ้ย หัวเบิ่ง นี่ เห็นบ่นี่
อืม มันยังในหัวคักเลย
โอ้ย อืม โอ้ย แม่งเริ่มกินแล้วนี่ อืม จากหัว
หลุมเดียวครับ เดียวเกือบครึ่งกระตาเลยแล้วนะ จะลายเลย อือนั่น
จ้ะนี่หลุมเดียวเด้อจ้ะ
โอ้
นี่
นั่น เฮ้ยหัวคักหัวแน่แต่ว่า เอ้
หัวคือใคร
ยคักคัก เอ้ย เฮ้ย แค่ต้นเดียวนี่ไหมหลุมเดียวนี่ไหม
ต้นเดียวนี่
ตายตายตาย
อืม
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 เออ อืมครับ มือละไป ต้นนั้นเน่า
เมา นี่หรอวะ
ยังนี่ตั้งปีนี่มือละบ่ เออ อยากใหญ่เลย
โอ้ อีหยังสิเต็มกระตาเหรอตาบอกไง ตาย
นั่น
โอ้ตัวนี้ ว่าแต่ซับ โอ้
ครับพี่น้อง เบิ่งแล้วครับนี่ หลุมหนึ่งนี่หนึ่งหลุม นี่ก็เป็นมันที่ ปลูกเอาแนวครับ ปลูกเอาแนวกันนี่ตัดแนวไปปลูกแล้วครับนี่นี่ที่พี่น้องเห็นอยู่ในร่องครับนี่ นี่ก็นี่ปลูกกับโป่งงามอยู่ครับ นี่ก็บ่ได้ขุดจากเทือครับ นี่ก็เริ่มมาขุดแล้วนะครับ โอ้ย กันหัวแต่แบบนี้ก็ สอง หลุมนี่ก็ เต็มกระตาวันนะนั่น อันนี้ก็
หัวว่าไง
อันนี้มันสีสีขาวบ่
สีขาว
เออ
สีแดง
อันนี้สีแดง อืม
ได้
มีทั้งสีขาวสีแดงครับ
นี่บ่
โอ้ลุมบางนานคือจริง ได้หัวคักหัวแน่แต่ว่า
ดินงามดินใส่ขี้ไก่
ตัวนี้ก็ดินแตกอยู่แต่เนาะ อืม
อืม หัวใหม่
อืมครับ นี่ มันแดงครับ กับมันเหลือง
เกือบเต็มกระตาแล้วขุดบ่กี่นาที
นั่นน่ะ เต็มกระตาแล้วนี่ พี่น้อง ขุดน้อยเดียวขุดน้อยเดียวเองครับนี่
หัวบ่อย
เออสิงัดคักแท้วะ นั่นโอ้ยมันซับแล้วบ่ เดี๋ยวสิหักด้าม เสียมลงนะ
หัวยังสิบ่งาม มันดินมันเด้
อันลุ่มน้ำคือยังหัวคักหัวแน่แท้ลุ่มแรกนะ นี่ก็เป็นสีเหลืองครับ
มันแครอท
เออนะมันแครอท นั่น หัวจุปุจุปิอยู่ครับ อืม
เออ มันหัวใหญ่เด้
อืม โอ้มันใหญ่ๆพอดี เอาไปทอด
ครับเอาไป อันนั้น
อื่นมานะเห็นเนี่ยนะมันฉาบหัวฉาบ มันทอด นะ
สีดินมันแน่น เอาเท่านี้บ่ กินเหมือนบ่ล่ะ
กันมัน แดงนะครับมีแต่หัวใหญ่ๆเลยครับ ถึงใหญ่ถึงยาวครับ
หมดแล้ว หัวเดียว ตัวนั้นเป็นจุ่มลงเลย
โอ้ว่าแต่ที่หัวแบบนั้นทั้งหมด
มันคนที่สูงเลย
ขุดน้อยๆก็ได้ก็เต็มกระตาเลยครับ นะ โบกี่หลุมเองครับ
สามสี่หลุม
เฮ้ยแบบเกินหัวต้นนั้นโอ้แปลกโอ้ไม่น่า
มันอันนั้นมันญี่ปุ่น
เออมันอันนั้นแม่นี่ลี เมื่อที่ว่ามาเอามาปลูกแล้วมันปลูกมันเลือนหัวเดียวคือจังหัวดีแต่ว่า
หัวดีมันมึงนี่
อ๋อปาดปาด พอเอาแนวอยู่หั่น เอิ้นว่ามันญี่ปุ่นครับที่ว่าหัวลายลายเนี่ย ได้มาเท่าไรบักสองเครือว่าครับแล้วเอามาปลูก ให้มันเกิดหลุมเดียวครับ โอ้หัวคักหัวแน่เถอะ
อืม โอ้ซ้ำหมดละ
โอ้ พอเอามาปลูก พอปลูกแห้งให้ ให้ต้นนั้นแม่นมันเรือบ่นะ
หมอ อืม
อืม คันบ่แม่นมันญี่ปุ่นก็เบิ่งหัวคอรอทคอเลตเนี่ย หัวน้อย ครับ
ทำนี่แหละกินหมดเนาะ
ครับ นี่ก็เต็มกระตาแล้วครับ
ทำนี่แหละ
มาขุดข้าวเดียวครับเดี๋ยวเอาไปต้มไปนึ่งกินนี่ครับ
จ้ะให้เบิ่งแค่ซ้ำนี่แหละจ้ะขุดมัน ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง กดติดตามครัวบ้านโนนอีสานบ้านโนนได้ด้วยจ้าสวัสดีค่ะ